นี่คือรถที่โคตรสวยโคตรสมบูรณ์รถแม่งไม่มีชนเลย อันนี้เป็นหนึ่งคันที่ใช้ชีวิตประจำวันได้ และกำลังเป็นกระแสใน TikTok ตอนนี้ได้สี two-tone เลยถ้าคุณมองจากด้านข้างนะครับ ติดชึ่ง สวัสดีครับ ผมดอนาจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ วันนี้อยู่กับ Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะ หรือฉายาอีกฉายาหนึ่งก็คือโลงจำปา นะ ผมพูดไปหลายคลิปแล้วว่าเพราะอะไรถึงเรียกอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคันนี้เนี่ย สวยแม่งไม่มีที่ติเลยนะ ตอนแรกผมเฉยๆ แต่หลังจากที่เขามีล้อใหม่นะฮะฟิล์มสวยๆ ที่ไม่ดำมากเนี่ย ผมก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ยอยากได้ว่ะ แล้วแถมผมยังเคยขับคันนี้ด้วยนะครับ ขับไปถ่ายรูปนะกับมุกกับพี่ชินะคือเป็นรถที่ clean มากนะครับ อันนี้เราได้สี two-tone เลยถ้าคุณมองจากด้านข้างนะครับ คุณจะเห็นว่ากาบเรียบนะ แล้วก็เหล็กเงาเงาวิงวิงเนี่ย ตรงกาบเนี่ยทั้ง สี่ อัน สี่ ชิ้นเนี่ยไม่มีตำหนิเลย ล้อเนี่ยได้ล้อแบบสเปคเดิมๆของเขาเลยนะครับ ไฟหน้าไฟมุมดีใจมากนะครับที่ได้ไฟมุมขาวแบบนี้นะครับ แต่บางคนบอกว่าไฟมุมส้มเนี่ยถ้าคุณจะเอามาเปลี่ยนมาแต่งเนี่ยก็ได้ความคลาสสิกความเดิมความปีลึกไปอีก อันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะก็อาจจะลึกแล้วนะ แต่ว่าด้วยตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับกับไฟหน้าใส กับไฟมุมสีขาวกระจังหน้าโครเมียมเงาวิ้งที่ไม่มีตำหนิเลยเนี่ยแล้วก็ได้ความ two-tone แบบที่เนี่ย มันทำให้รถดู clean ไปหมดเลยนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะกดโหลดลงมาอีกนะฮะด้วยล้อเดิมแบบนี้ก็ได้ก็สวยแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครบอกว่าอยากใช้ชีวิตประจำวันอ้าลืมบอกอันนี้เป็นหนึ่งคันที่ใช้ชีวิตประจำวันได้และกำลังเป็นกระแสใน TikTok ตอนนี้นะครับ เราไปดูสภาพกัน เงาสวยมากนะหมายถึงว่าตัวรถเนี่ยมีความเงางามสวยมากๆนะครับแล้วก็สะอาดคลีนมากเมื่อก่อนผมแม่งไม่ชอบสีบรอนซ์เงินเลยแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าคลั่งไคล้มากๆปกติผมจะไม่ค่อยใส่ใจตรงนี้แต่นี่ เดิมๆมีให้ นะครับแล้วก็มาด้านท้ายกันไฟท้ายเนี่ยช่างเหมาะมากแต่ถ้าได้ไฟ smoke หรือไฟรมดำเนี่ยนะครับแล้วน้องพันลองหายให้พี่หน่อย ไฟ smoke ของหนึ่งสองสี่นะครับ มันจะทำให้รถดูดูดุนิดนึงแต่ได้แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับออกชมพูชมพู pink นะโลโก้อยู่ครบหมด สองสองศูนย์ อี โลโก้ Mercedes-Benz นะแล้วก็อันนี้คือเขาแต่งมาโลโก้ เอ เอ็ม จี นะครับ โอเคนะ ด้านหลัง กันชนท้ายสภาพดีมากนะฮะมุมเมมสวยบท นะเหล็กเนี่ยเงาวิ้งเลย แล้วก็นี่ครับด้านในเนี่ยใส่ของได้เยอะใส่กระเป๋าเดินทางแล้วใช่ไม่ไม่ใช่กระเป๋าเดินทางล่ะบางคนอาจจะเผลอเผลอใจไปต่างจังหวัดด้วยด้วยรถคันนี้แล้วดันไปเจอของที่อยากซื้อกลับมาผลหมากรากไม้ก็สามารถใส่ในนี้ได้ทุกคนครับ หลายคนเนี่ยอายุประมาณเก้าสิบกว่า หลายคน แปดสิบ หรือบางคนเนี่ย drop ลงไปถึงอายุ ยี่สิบ แต่คุณอยากได้รถสไตล์นี้ไม่ว่าจะเป็นสอง generation ที่ต่างกันแค่ไหน ถ้าคุณพอมีปัจจัยที่บ้านสนับสนุน บางคนอาจจะที่บ้านซื้อรถใหม่ให้ แต่ไม่ชอบชอบรถแบบนี้ คุณก็มาจัด เพราะคุณสามารถบอกเหตุผลพ่อแม่ได้ว่าเอออันนี้มันได้เครื่องเครื่องพิเศษเลย ซึ่งผมยังไม่บอกว่าเครื่องอะไรนะ แต่บางคนถ้าตามผมมาจะรู้แน่นอนว่า ถ้าผมพูดเครื่องพิเศษเนี่ยคือเครื่องอะไรนะครับ แล้วก็หลายคนที่แก่แล้ว อย่างน้อยขอให้ได้ขับไปหน้าปากซอยเนี่ยไปกินน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋เนี่ยแล้วคุณก็กลับบ้านมาสวดมนต์หรือว่าคุณอาจจะกลับบ้านมารดน้ำต้นไม้อะไรผมไม่รู้ แต่อย่างน้อยถ้าคุณคิดว่าคันนี้เป็นในฝันแล้วคุณเพิ่งมาเก็บตังค์ได้หรือสามารถซื้อได้เนี่ยก็ซื้อไปเถอะครับ อย่างน้อยเราขับ ผมไม่ได้แช่งนะขับได้แค่ปีสองปี แม่งก็ยังดีกว่าที่ลูกหลานอาตี๋น้อยของคุณเนี่ยเอาเงินไปออกรถสปอร์ตขอบคุณทวดปู่มากๆครับ ผมไม่ได้พูดให้ทางบ้านคุณร้าวฉานหรือแตกแยกกันแต่ว่าความสุขของคุณเนี่ยมันควรจะมีบ้างนะครับ ยิ่งพูดยิ่งชอบเลยนะครับ หวังว่าพวกคุณจะมาเอาเพราะราคาเนี่ยแสนถูกเท่านั้นนะครับ เรามาดูภายในกันเลยดีกว่า โอ้โห คุณดูเบาะเบาะไม่มีขาดตึงเปรี้ยเลยนะ แล้วดูตรงเนี้ยที่พี่เคยสอนพัน เห็นปะอยู่ครบหมดเลยไม่มีแตกหักพลาสติก ดูคอนโซลหน้าดิรอยขีดข่วนไม่มีช่องแอร์เนี่ย ไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับแอร์ต่างๆ ที่ปรับต่างๆ อยู่ครบหมดเกียร์อัตโนมัตินะ ปรับกระจกไฟฟ้า พวงมาลัยแม่งไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียว แล้วมาดูแผงประตูกัน ไม่มีตำหนิ ขอนิดเดียวพอ ติดชึ่ง แอร์ฉ่ำไปต่างจังหวัดได้ทุกที่นะครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว แค่ได้ขับไปหน้าปากซอยเนี่ย ไปกินกาแฟกับเพื่อนที่อายุใกล้เคียงกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ หรือแค่ได้ขับไปมหาลัยเนี่ย ก็มีความสุขแล้ว เราอาจจะไม่ได้มีรถสปอร์ตหรือว่าแต่งจัดเต็มแบบชาวบ้านเขาดูภายใน พลาสติกไม่มีแตกหักโอ้โห แล้วก็แผงประตูสวยๆ บวกกับที่เขี่ยบุหรี่ที่แม่งไม่เคยถูกเขี่ยบุหรี่เลยนะครับ มาดูด้านนี้กัน แผงประตูไม่มีรอยขีดข่วน ที่เขี่ยบุหรี่ไม่มีบุหรี่ พลาสติก แล้วก็เบาะเบาะด้านหลัง โอเคมาก แผงประตูไม่มีรอยขีดข่วนเลย นี่คือเครื่องที่พระเจ้าให้มาทำไมเรียกอย่างนั้น เพราะเครื่องนี้สามารถวางได้หลาย ๆ รุ่นกับรถยุโรปหรือบางครั้งเนี่ยรถญี่ปุ่นบางคันเนี่ยก็เอาไปใส่ เขาเป็นเครื่องที่ซ่อมง่าย ช่างคนไทยทุกคนทุกตำบลทุกจังหวัดซ่อมได้หมด เมื่อก่อนเราจะบอกว่าราคาถูกซ่อมง่ายหรือว่าพังก็โยนทิ้งไปเลย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้น ตอนนี้ราคาเริ่มสูงแล้ว ซึ่งถ้าใครได้ไปครอบครองเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็วางโดยร้านที่สมบูรณ์แบบอู่ที่สมบูรณ์แบบมากจำไม่ได้ว่าชื่ออู่อะไรแต่อยากจะบอกว่าถ้าคุณจำเครื่องคุณได้จำรถคุณได้จำทะเบียนคันนี้ได้แล้วเผลอมาดูผมเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าอู่คุณแม่งวางได้สวยได้ดีได้เนี้ยบมาก ทุกอย่างดีหมด จนผมอยากจะตามหาคุณนะครับ มาดูข้างหน้ากัน แผ่นคอมพิวเตอร์อยู่ครบ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับคานหน้าสวยๆ แล้วก็นี่ ไม่มีชนเลยนะสักนิดเดียว ด้านนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีชนเลยนะครับ กริบมากเลยพวกช่องพวกนี้ มีเก็บสีมาแต่ไม่มีชนทำไมต้องเก็บสีเพราะรถปีขนาดนี้แล้ว หลายๆ คนอยากจะให้รถเขาเนี้ยบนะฮะเป็นเรื่องปกติ อันนี้รอยไม้กวาดยังอยู่เลย วางได้ดีมาก วางได้ดีจริงๆ สำหรับคันนี้เนี่ยปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ยราคาเนี่ยแค่แสนเจ็ดพันบาทเท่านั้นนะครับ หวังว่าใครหลายคนที่อยากได้ body นี้จะมาเอาไปนะครับ ตัดสินใจซะ อย่าลังเลนะครับ เชื่อในตัวเอง เชื่อในเงินของคุณเองว่าคุณทำงานมาทุกวันนี้มันเพื่ออะไรกันแน่วะ เพื่อเอาไปจ่ายให้โรงพยาบาล เพื่อเอาไปจ่ายให้คลินิก จ่ายให้ศูนย์ เพื่อไปทำบุญ เพื่อไป ผมก็เข้าใจบางคนชอบทำบุญ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณยังไม่เคยทำคือทำอะไรวะทำบุญกับตัวคุณเอง ให้รางวัลกับตัวคุณเองหน่อยนะครับ ใครจะว่าไงก็เรื่องของแม่งดี สนใจเนี่ย add มาเลยที่ at sign D D สามสี่ อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าหรือ A วงกลมด้วยนะครับ at sign D D สามสี่ นะมาลองขับได้ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นี่คือรถที่โคตรสวยโคตรสมบูรณ์ รถแม่งไม่มีชนเลยนะ แต่ถ้าใครบอกว่าพี่ครับผมอยากจะซื้อไว้จอดไว้เฉยๆอย่าครับ ช่วยขับหน่อย หรือ ไม่ต้องมาเอา ถ้าคุณจะซื้อไว้แค่โชว์เฉยๆให้คนที่เขาอยากจะขับเนี่ยได้ขับ ได้เอาไปอย่างน้อยเนี่ยขับไปหน้าปากซอยยังก็ยังดีดีกว่าเก็บไว้ในห้องกระจก ผมเห็นหลายคัน เราจะเก็บไว้ทำไม ในเมื่อเราเสียเสียตังค์เยอะขนาดนี้ บางคนบูรณะแทบตายสุดท้ายกูไม่เคยได้ขับ ตอนคุณจากโลกนี้ไปเนี่ย ลูกหลานเอาไปขับเละเทะ shit man วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ